จ้า นี่ก็มาถึงอีผาปูแล้วจ้ามื้อนี้มาเลี้ยงผี อีผาปูเลี้ยงน้ำเพื่อนแล้วก็มาเลี้ยงอีผาปูเนาะจ้าเนาะนี่จ้า อีผาปูตายายผีคุ้มครองบ้านเมือง
เอาสาวๆสิมีกรรมพันธุ์
ของบ้านน้องบัวเฮาเนาะจ้าเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ลูกหลานเคารพบูชาเนาะจ้าเนาะ
ภาษาไหนที่ต้องมันจะใส่หมอแก้วก่อนเยอะที่แตกตัว
นี่ละจ้า
หลานกูเหี่ยวใส่ เสียใส่หมอแก้วละเดี๋ยวพากันกินหมด
ตา ถือขึ้นไปถือขึ้นไป
ก็ล่องตัว เหลือสีทองกูน่ะ
เอามาเลยเอามาเลยล่ะ
หัวนี่ขนาดเลย
เออเนี่ยว่ามาซอยหยก
ถ้าเพิ่นเป็นเงินเพิ่นมาหาหลานอยู่อบตนี่ติ
เต
บักดองแหม่
โอ้
มันก็คุยแต่เรื่องเงินมาคุยแต่กับพี่นี่แหละ
จังสั้นแหละท่านอันนี้
เออนี่มาแล้ว
คุยเป็นเรื่องไม่เล่าบ่คุยดอกลุงถ้าผู้แสกผู้สาวน่ะคุยโพด
คุยเรื่องเงินเหมือนมาหารคุยกับหมู่พี่จักเทื่อ
อืม
คุยเขาเลยมาคุยแต่แต่ได้เรื่องเงิน
แมนแมน
ต้องเสื้อตัวเล็กต้องเสื้อตัวพี่ใหญ่ยืน
เออ
มาคุยแต่กับผมเกิดมาบักดองนี่ มันบ่มีก็มาน้อมพี่ละค่าลูกค่าเรือไปก็บ่ได้ว่ามันนะเนาะ
อืม
มันหัวดีเย็นพี่หลานอยู่อบต
ไปเด้มันนี่
คันผู้ชายจะได้ซ้ำผู้หญิงหนูมีปัญหา
ไปเอาตรงหัวหมูไปเอาผลไม้ไปเพิ่น
เจ แต่อีนี่มันแห้งเด้ออีทางเดนมาร์กเนี่ยมันแห้ง
มันล่ะ
ขยัน
มัน
มีกัน
มันมันบอกขี่ทีพ่อตอด
มันถ้าพี่ชาย
เลี้ยงพี่เลี้ยงน้อง เออ นั่นมันแทนพี่ชาย
แน่นอนเลย
เท่าแก่ใหญ่นะคะ นี่ก็เท่าแก่ใหญ่พี่พี่ชายใหญ่เลี้ยงมาตั้งแต่น้อย นี่แหละพ่อคนที่สองนี่
เอาให้เขาหลับเศษหลับหยังไปด้วย
อยู่กินน้ำกันมาตลอดแล้วหมู่เฮาเกิดมา
ก็มีเอาไป
เลี้ยงหมูเขาเนาะโอ้ย
พี่หนู
เขาน้ำสามป้า
พอได้กินก็ให้กินกินเลยเว้ย
มัน ฝรั่ง
เด้อ
ฝรั่ง โอ้
งามแห้ง
อ่าอ่า
ก็เลี้ยง
จ๋า
เอาเก็บมังกรออกให้หน่อย
ก็หนีเด้ก็ น้องสาวมันหนีไปอยู่กับ
เอาออกแล้วเอาออกแล้ว
เนี่ยเนี่ย
มันก็หนี
เอาเก็บเสี่ยง
ยก
มันก็บอกเลย
แล้ว
ยกขึ้นเลย
ฉันจะเอาไปบ้าน
ยกขึ้นเลย
บ่เป็นหยังดอกแต่ฝรั่งมาได้กินแท้ละวันนี้
เอาอย่าง เอาออกล่ะ เอาออกละมีอีหาเนี่ยกินเบียร์บ่เหลือ
เห็นบ่พ่อบอกว่าสิได้กินน้ำฝรั่งพ่อตั้งขึ้นมาแน่ล่ะเห็นบ่นี่
พี่หนูเด้อ อย่างวะ โอ้โอ้
ว่าเขาสิมาเลี้ยง
บอ
ขึ้นมาแน่ล่ะเห็นบ่นี่
พี่หนู
เออ อยู่ผาบานก็เป็นแบบนี้งามแห้ง แต่ว่ามันไปหาเจ้าของแล้ววะยายว่าไปหาเจ้าของหาให้เจ้าของมาเลี้ยง
นี่พ่อว่าเจะของสิมากินให้บ่เลิกตั้งมาแน่หน่อยเห็นบ่นี่
เออ อืม หาเจ้าของ
ลงไปจบเหรอ
ยังวะ
ไปลูกบ้าน
สวยเพิ่นบ่สวย
เอาแล้วเหรอ
บอถวยถวยถวย อันนี้เดี๋ยวใส่ถุงนี่อ้ำ
นี่แม่นถวยพอหรือ
ถวยอีพอถวยอีพอ
สวยพอสวยอยู่นี่แหละ
เอาใส่ถุงนี่เอาพี่โกเอาขนมใส่ถ้วย
ไปล้างให้เราเด้อ
จานเฮา
ไปล้าง
บ่ละพักกัน
มองล้างอยี่ใส่ลุง
นี่นะกอก
เออ โอเค
เดี๋ยวเป็นไปใส่
ว่าเฮียดู
มานี่มานี่สิเปิดเอง
เว้าเว้าบาปหลานแหงเด้อ
หัวกับประเด็นสหะ
ว่าบ่าว่าเขาบ่ได้โซเดมึงมึงกับว่าน
เอาประเด็น อันนี้หอมหัวตัว
เออ
กูบ้านในล่างหอดหนาบ้านในแป้งหอดแขวอยู่นี่
ที่เราเนี่ยไป โยย่อมาเลย
หนูหลัก
เปิ้นบ้านในล่างหนาแป้งแขวตื่นตั้งแต่ตีสี่
ก็ว่าโซเดบอกเขายางขวมซื่อๆครับ
ไอ้พอต้องมากับไผกันสั
เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ
อีพอเรามาเองเล่าแล้ว
เอา ปลาคอกะโตบักใหญ่ไก่กะงาม
โอ้ยพอแล้วกินนาริตา
จ้
แพงแน่
หนูหลัก
าบ่าวฟ้าสาว
หนูหลัก
นี่
จ้า
ก็ได้ผู้ชายเขากูเที่ยว
คุณพ่อคุณพ่อ
ก็ได้ไม่ยิ่งกูบ่เอาไปเด็ดขาด
แล้วก็เอาลูกเขาตัวนั้นลูกเขาผู้ชาย
ให้ คุณนายแบมเขารวยให้เขาเฮง
ว่าบักโกโก้
รวยรวยนี่มิแต่เงินเขาเมิดถูกบาทสุสตางค์เงินน้องสาวลา
เขาไม่เรื่องสามกูดี
อีลา
เอาเลย
อีลา
เอาบ่
อีหลาแบมอยู่เดนมาร์กอีหลาเนาะลูกสาวหลาหลาคนหลาคนสุดเลย
ยาน มาใช้แก้วเนี่ยเขาสิยา นี่แหละของคนวัดจะรีบ
นี่ มีแต่เงินเขา
นี่
มา
ทุกบาททุก
ก็เขาจำ
ที่สาทองมา
สตางค์เขาเอามาไหว้ไหว้เฮือนไหว้ซ่าน
อนุรักษ์ท่องมาด้วยอยู่ดีมีแห้งทุกสายเรื่องเรื่องพี่เลี้ยง
นี่แหละก็เขาจำไม่
ว่าจะแม่นอยานแต่บ่มีซื้อนำเดอี
น้อง
ใส่แล้วบ่ใส่เงินบ่ใส่เงินเนี่ยก็เขาจำไม่ติ
อนุรักษ์ได้ตี แซมโคโซโคอันนี้กู
โอ้ บ่ใส่เงินเนี่ยก็เขาจำไม่ติ
เขา
เออ
บริจาคของเขาตัวอยู่ไหน
อืม
เอาเองนี่ถือถ่า
อืมอืม
ยี่สิบบาท
ค่ะถูกไม่ได้ไปผมมากู
หรือไม่ก็ให้จก หรือไม่ก็ให้ลวงเงินหา
บาท เรื่องไง
ผู้ซื้อ
ใส่
บาท
นั่นเห็นบ่โอ้ไอ้โซไอ้เดินห้างมาอย่างไร
อ๋อ แต่เออใช่ ขอแน่ขอแน่ดิ
เอ้ย
ใส่เรา สาธุ
อิ่มหมีพี่มันเด้อพ่อปู่เอ้ย
ลูกหลานมีค่าค่าล่างไป
เอาไปเลยอีหล่ะเออ
เออเอาเลยโอ้ขอบคุณยายโอ้ยยาย
นี่จ้า
ไอ้
เบ้ง
ใส่ละเด้อจ้าเนาะมีแต่ของอีหลาเลยนี่อีนางสาววัชรีคุณนายบอมแบ
ยายยาย เดี๋ยวให้ให้กูกินก่อนให้ให้พ่อ
ที่ไหน
มเขานี่
ยากินก่อนเด้อ
แท้
ถูกบาทสุดตั้งเขามาเฮ็ดเฮือน
อันนี้ก็กินเด้อ
ถ้าบุญถ้าบุญในเรายาบอ
เลี้ยงผีเลี้ยงหยัง
โน
เลี้ยงอีพ่อปู่
อ้าว
ยาก็ไป
เอา
นี่เด้อมา
ยา
ยาปะ
เราไปให้เรายา
กินของลูกของหลาน
นั่นเอาแก้วว่าพอซอยนะแก้วไฮโต้นะ
แล้วก็ให้ร่ำให้รวยเขาอยู่ทั้งเดนมาร์กให้เขารวยๆเฮง
อ้าวยินไปเลยนั่นยินนี่ให้
ที่
ๆเลี้ยงพี่เลี้ยงน้อง
หนูไป บ่บ่อยากจะสร้างเอา
เอา
เงินก็ได้มาไทยที
บ่บ่ที่นั่นเขามากินมากินของมันเอง
เงินก็ได้มาไทยหน้า
เอา
น้องเราไปใส่กันล่ะ
เอาไปหยาด
เด้อบัดนี้เด้อ
ไปไปยาไปบนผาผุนไปคุยอยู่ร้านผาผุนไป
หนูเอาไปยาทาง
หนูเอาไปหยาดคุณ
หนูก็ไปหยาดไปหนูไปบอกเรา
ใต้ ถ้ามึง
เขาจูยาติโต้นะว่ายา
คุณน้าคุณน้าเด้นะแล้วอยู่หันน่ะไป
ผุนเอาไปผุนแม่ผุนผุน
เราเด้แล้วยาอยู่ยามึง
ว้าว
ไอ้พออยากแม่
นั่นน่ะ
วาสนาสุขเอาสลากเปลืองของมึง
ให้เราเอิ่นซื้อบอกซื้ออาปอมให้แน่
มานี่สิยาดบัดนี้
อืม
ลำให้เรื่องนะเขาเนี่ยยายวิทยาเขาน่ะ
เอาไปหยาด ลูกหลาน
เราสีไปเลยมานี่พอเขาหยาดแน่
โอ้ยนี่ก็ห่วงแต่กินไม่อยากจะย้ายบ่ได้กิน
เอาแน่นถือผู้สิหยาดให้น้องสาวดา
อยากกัดใส่แก้วนี่ก็ไปอยากให้เรา
เอามาสิยาดน้ำเองเราก็นำสวนเราสมมากติยาดน้ำส้มเอง
เอาบ บังเลยเนี่ย พ่อบอก
เออนี่ผมยังท่านอยากให้เราเนาะ
เออน้ำส้มมาท่านได้ยาด อ่า
เรากินเหลียวเราสิล้างมือล้างตีน
เด้ออีพอปูหลวงสุวรรณอีพอ
ลูกหลานยังไม่ได้มาหาดู
ยามลูกหลาน
คือบอกบุญท่านก็มากิน
โดน
อีพอท่าน
แล้วบ่คือบอกบุญท่าน
เออของคุณจันเนาะ
ผู้บุญท่าน
มากินนะ
คุณจัน
อยู่บุญจันทร์
อันนั้นนางสาววัชรีท่องมา
ท่านกับบ้านน้องขามเฮานี่แหละ
ถาม
ได้อันน้ำหวานมากกะสั้น
อีพอเด่นมาเขาหลับเขาหลำเขารวยเขา
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวหยาด
ซุ่มเฮานี่แหละ
เห็นซ่าในพี่ในน้อง
ก่อนหยาดให้หลวงปู่สุวรรณกูก่อน
ให้มันได้รวยเด้
ให้กูได้ลำได้ด้วยน้ำ
อ
โอ้โอ้ตำหวาน
เขาแน่ให้ซื้อเลขน้ำเขาแน่
มาเด้อ
เอาเกี่ยว
เอาแก้วเอามา
อีหล่าชุดจ่ายังค่ะ
เอาแล้วบ่เป็กเราเราสิกินน้ำหวาน
อ้าว
เออเอาใส่แก้วมาทั่ว
เดี๋ยวกูหยาดก่อน
นั่นหวาน
แก้วมีบ่อยู่บ่พูน
เด้ อหลวงปู่สุวรรณมากินมาหยาดให้ลูกหลานลูกหลานสุขภาพแข็งแรง
แขกอีใส่ละตู้เขาเนี่ย
ให้
อีหล่าเย
เอาน้า
กุญแจ
สา
เอาฝามานั่นแม่พอ
ที่ทองมาคุณผัดจะรีทองมา
ตู้นี่ใส่
พอจ้ะ
อย่าไปใส่พ่อแล้ว
ให้ลำให้ด้วยใจ
คุณนายเรียนทองมาก
พ่อแล้ว
ของเขามางัด
เอาเอาไอ
ให้สุขภาพแข็งแรงก็ลำก็รวยหอมก็หอมต้อง
พ่อแล้ว บ่ต้องใส่
เขามางัดก็ไปกิน
ไม่ใหญ่เด้อหลวงปู่
เฮ้ยวันนี้
แบ่งยี่แบ่ง
นี่จ้าเลี้ยงอีพอปูจ้าผลไม้เลี้ยงอีพอ
หนู
เนี่ยนี่
ปูหัวหมู
หนู เอาเอาไปเอาไปยาสูให้พ่อยากได้นี่เร็วเอา
ไก่ เหลา พี่โบ
เป็นครูหรอก
นี่
เอาเหลาสีทั้งรถมาให้แน่แน่ไปเอาเหลาสีมา
เออเราสีอยู่หน้ารถ เราสีอยู่หน้ารถ ไปอันให้ยาสูให้เอาให้พ่อยากแน่ของของของ
อ๋อจะมาจังรุ่นกี่ก็โอ้ย
ของยายของยายเล่า
ป้าบ่าวป้าสาว ไก่หัวหมูผลไม้
ไปครูหนึ่ง
เหล้าขาวบ้านเฮาประเภทนี้บ้านเฮาต้องมีเหล้าขาว
บ่เปิดฝานะ
มีเบียร์มี
ยาเธอจะจมมือ
เออเปิดฝา
น้ำ
เอาล้างมือล้าง
ก็ยาเราให้เราคนผู้ช่วย
เบิดละเราก่อน
นี่หลักมึงหลักที่มันจะที่เราที่
เลี้ยงอีพ่อปู่นี่จ้าอีพ่อปู่
อืม
ปู่ย่าตายายค้ำคูณดูแลลูกหลานบ้านหนองบัวเนาะจ้าเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้านหนองบัวก็นับถือนี่แหละอีพ่อปู่ของตระกูลทองมาเฮาเนาะจ้าเนาะ
ผู้ซุ่มเฮาแหละนะเอ้า ตัวนี้ เรียนใส่แก้ว
นี่ยินเสียงบ่ได้
ค้ำคูณ
เอาเอา
ไผไปได้ดีไปดีก็ต้องมาหาอีพ่อปู่นี่แหละ
เออ
ขนาดเฉลิมพลมาละค่ำก็ยังมาเซ็นมาไหว้เนาะจ้ะเนาะ
อืม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาก ๆ เลยค่ะ
เอาไหวกับปูนั่นแน่
เขาอยาก
อีพ่อปู่
มาทั่ว
ลูกหลานมา
โอ้ย
บูชามาไหว้มาย่อเฮือนย่อซ่านอยู่
งานด้วย
ให้ดูแลลูกหลาน คุณนายเดนมาร์กให้เขาร่ำเขารวยให้เขารวยกว่านี้รวยเฮงๆได้ขี่เครื่องบินขึ้นมา
ประเทศไทยหน้าน้องใหญ่คืน
ได้เขียนซื้อบ่ได้เขียน
ไปไทยหน้าน้องใหญ่ขึ้นเด้ออีพ่อปู่เด้
โอ้ยับไปอีก
อให้รักสมรักษา
สามล้านสี่ล้านกันอะไร
ใส่ดูหน้าไว้
สามล้านสี่ล้านก็ให้ได้ไทยขึ้นเด้อหน้าอีพ่อ
สวนกันไม่ได้ใจขึ้นกับหัวพี่กูบดี
ย่า สวนก็ได้ขึ้นล่ะ สวนได้ขึ้นล่ะ
ยับไป
ได้ไทยสวนขึ้นล่ะเหลือแต่หน้าบัดนี้
กู
อีพ่อปู่เอ้ยให้คุณนาย
อีแน่ยับไปอีก
นางสาววัชรีทองมาก ให้ผัวอยู่เดนมาร์กให้ร่ำให้รวยให้
อืม
กิจการเจริญเจริญ
โอ้ยสวยแล้วนั่นแน่เขาลำด้วยนั่นแน่
ให้ลูกหลาน ให้อีแน่นให้อีหนู ให้ปะโก ให้คุณอรุณีรวยๆเด้ออีพ่อปู่เด้อ
หนูหลัก หนูหลัก ผู้ชายยางความขากะมานแล้ว
ทำให้คุณนางสาววัชรีทองมาก
อย่าง
นายชัยยันถึงสุข ให้ร่ำให้รวย
แต่กูว่าเป็นความจริงนะหนูหลัก
ให้ได้ขี่เครื่องบินมาเด้อพอเด้ออีพ่อปู่เอ้ยให้ก็ได้มาไทยล่ะ
ผู้ชายความ
เพื่อนก็ได้มาไทย เหลือแต่หน้า ให้ได้เงินมาไทยหน้าเด้อลูกหลาน
หนูหลัก